สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับทีมงานโชคพนากรนะคะ วันนี้เราพาทีมงานมาลงขุดโคกหนองนาโมเดลอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 4,000 คิวค่ะ วันนี้จัดลง 2 ตัวเลยค่ะแมคโคร 200 รถดัม อีก 2 คัน พร้อมรถไถ ลูกค้าท่านไหนสนใจใช้รถขุด มีงานรถขุดเล็ก รถขุดใหญ่ ติดต่อทีมงานโชคพนากรเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมงานเรายินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีบริการเทรลเลอร์หางโลเบตรับจ้างขนย้ายเครื่องจักร ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ 0837395789 0619160828 งานเล็กงานใหญ่เราไปให้หมดค่ะ โคกหนองนาโมเดล อำเภอสว่างวีระวงศ์ เสร็จจาก อำเภอสว่างวีระวงศ์ก็จะกลับไปขุดต่อที่อำเภอสิรินธรค่ะ หลังสงกรานต์น่าจะได้ไปตะการพืชผล รับแมคโครร่วมอยู่นะคะ โครงการเหลืออยู่หลาย บ่อเลยค่ะ ไม่มีผู้รับเหมาลงทำเลย วิ่งคนเดียว3 อำเภอ แดดเป็นแดดค่ะวันนี้ ไม่ดำให้มันรู้ไป ดินบ่เป็นตะลมก็ลมเนาะ แนมเบิ่งคือจังหน้าแห้งอยู่ ดำทีมโลดนั่น แห้งแต่หน้า ข้างล่างเปียก ดำทีมเลย ดำโลดดำโลด อุปสรรคมีอยู่ทุกที่ ปัญหาหน้าดิน จมทุกเที่ยว ค่ะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตลงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ